สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์ไลเซนครับ ทราบไหมครับว่าช่างไฟฟ้าภายในอาคาร กฎหมายกำหนดเป็นสาขาอาชีพที่อาจเป็นอันตรายต่อสาธารณะ ซึ่งต้องดำเนินการโดยผู้ได้รับหนังสือรับรองความรู้ความสามารถ ตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาคม 2559 และในปี 2564 นี้ หนังสือรับรองครบกำหนดอายุ 5 ปีแล้วนะครับ ช่างไฟฟ้าภายในอาคารสามารถเข้ารับการประเมินใหม่เพื่อต่ออายุได้ก่อนล่วงหน้า 30 วัน มีขั้นตอนดังนี้ครับ 1. ตรวจสอบวันหมดอายุในบัตร 2. ยื่นแบบคำขอพร้อมแนบเอกสารหลักฐาน 3. ชำระค่าธรรมเนียม 4. เข้ารับการประเมินตามนัดหมายโดยต้องได้คะแนนเกินร้อยละ 85 5. รับแจ้งผลภายใน 5 วันทำการ 6. ได้รับหนังสือรับรองและบัตรไลเซนส์ใหม่อายุ 5 ปี สามารถยื่นแบบคำขอออนไลน์ หรือยื่นด้วยตนเอง ณ หน่วยงานกรมพัฒนาฝีมือแรงงานทั่วประเทศ หรือสายด่วน 1506 กด 4 ปัจจุบันกรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้ประกาศเพิ่มเติมอีก 4 สาขา ได้แก่ ช่างเครื่องปรับอากาศ ช่างเชื่อมอาร์คโลหะด้วยมือ ช่างเชื่อมแม็กซ์ และช่างเชื่อมทิก เข้ามารับการประเมินรับรองความรู้ความสามารถกันเถอะครับ